สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมนะครับ ออแมนร็อกเกิบคีบนะครับอ่านะครับพอดีวันนี้สั่งของมานะครับเมื่อคืนว่างๆก็เลยดูอะไรใน YouTube เล่นๆนะครับแต่ดูไปดูมาเหมือนโดนป้ายยายังไงก็ไม่รู้อ่านะครับก็เลยไปสนใจอุปกรณ์กลองชุดกลองชุดอยู่ สองชิ้นนะครับวันนี้ก็เลยจัดเลยนะครับสองชิ้นก็รวมแล้วก็ประมาณเกือบ สองพัน นะครับ รวมค่าส่งแล้วทีนี้เรามาดู นะครับว่ามีอะไรบ้างที่ผมสั่งมาในวันนี้นะครับ ซึ่งสั่งนะครับจากร้าน P Music ร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรนะครับอยู่ในนี้บ้างเนาะ ก็ถือว่า ทางร้านนะครับห่อแล้วก็แพ็คของมาอย่างดีครับ ผมอยู่สารคามนะครับเขาก็ส่งมาทางรถบัสนะครับจากร้อยเอ็ดมาสารคามก็แป๊บเดียวนะครับ ค่าส่งก็จะประมาณห้าสิบบาทนี่แหละนะครับหนึ่งชั่วโมงถึงครับ ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่านะครับ นี่สองชิ้นนี้นะครับที่ผมสั่งมาครับดู YouTube ดูไปดูมาเกิดกิเลส เมื่อคืนวันนี้จัดเลยนะครับ หนึ่งนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น ตัวล็อก hi-hat นะครับหรือตัวจับ hi-hat นะครับของ Pearl นะครับ อันนี้ นะครับน่าจะเป็นรุ่นไหนนี่ รุ่นหนึ่งห้าศูนย์ คิว อาร์ นะครับอันนี้คือชื่อรุ่นนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ แล้วผมก็จะพูดว่าทำไมถึงต้อง ลองเลือกใช้รุ่นนี้เนาะนะครับ <coughs> ลองแกะมาดูเลยนะครับ ตัวนี้นี่ราคาก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ ที่สั่งมา แปดร้อยห้าสิบ อ่า นี่เดี๋ยวลองแกะ มีอะไรอีกไหม อ่านี่ครับมีหกเหลี่ยมมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมแถมมาด้วยนะครับแล้วก็นี้น่าจะเป็น อ๋อนี้เป็นรุ่นนะครับรุ่น นะ Pearl Rabbit Lock นะครับก็จะมีสามรุ่นด้วยกันนะครับใหญ่ๆนะครับสามรุ่นแต่ผมไม่มีตังค์นะครับเอารุ่นเล็กก็พอนะครับน้องสุดก็คือรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้ หนึ่งศูนย์ห้า คิว อาร์ นะครับ สามรุ่นด้วยกันนะครับ ก็เลยอยากลองดูนะครับ ทำไมนะครับถึงเลือกลองดูอยากลองใช้ดูนะครับเพราะว่าที่จับ hi-hat อันเดิมนะครับเป็นรุ่นธรรมดาเนาะธรรมดาก็คือเป็นแบบเกลียวล็อกธรรมดาแหละนะครับแต่ทีนี้ไปดูใน YouTube เห็นเขาบอกว่ารุ่นนี้ดีนะครับ
Okay.
รุ่นนี้ดีก็คือ เป็นระบบที่ไม่ใช่เกลียวธรรมดานะครับเป็นระบบล็อกนะครับ เป็นระบบล็อกยังไงครับเราลองถอดดูอันนี้ก็คือบีบบีบลงนะครับ นี่ครับจะจะไม่มีเกลียวนะครับ เป็นระบบล็อกนะครับ จะไม่มีเกลียว ก็จะถอดออกได้เงี้ยนะครับ สังเกตเลยจะไม่มีเกลียวนะครับ ข้อดีนะครับ ไม่มีเกลียวแล้วเป็นยังไงนะครับ หนึ่งเลยนะครับก็จะไม่ทำร้ายไฮแฮทของเรานะครับเหมือน ยกตัวอย่างเนาะนะครับถ้าอันเดิมถ้าอันที่มีเกลียวเนี่ยเวลาเรารีบๆเราใส่เนี่ยนะครับเกลียวมันก็จะไปเนี่ยนะครับมันก็จะถูขูเนี่ยทำให้เกิดการเสียหายของไฮแฮทได้ นะครับตัวนี้ก็จะลดปัญหาตัวนี้ไปนะครับ ครับก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ครับล็อกนะครับ สองนะครับก็อาจจะประหยัดเวลานะครับ เวลาใส่ก็ล็อกลงไปเลย เนาะใส่ยังไงเอาฝั่งนี้นะครับ ล็อกลงไปเลยนะเราหมุน หมุนข้างบนขึ้นก่อนข้างบนก็หมุนได้นะครับปรับได้อ่าก็ล็อกเลยนะครับอ่านี้ก็ข้างล่างล็อกก็ล็อกสามารถล็อกข้างบนได้นะครับอ่านะครับแหมใส่แค่นี้นะครับไม่ต้องไปเสียเวลาหมุน อะไรให้เยอะแยะมากมายเนาะ
Okay.
แค่นี้นะครับก็จะมีหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับไว้ขันตัวนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตวางก่อน นี่คือหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมตัวนี้ไว้ขันล็อก อ่าข้างบนนะครับปรับ อ่านะครับ อ่า เขาว่าเรียกปรับปรับข้างบนได้ตัวนี้สามารถขันล็อกได้เวลาเรา อ่าถอดออกบ่อยๆเงี้ยเปลี่ยน อ่านะครับเปลี่ยนร้านหรือเปลี่ยน เวทีเงี้ยนะครับถ้าเราล็อกตัวนี้ก็จะ อ่าจะเอาไปติดตั้งที่อะไรก็จะอยู่ที่เดิมเลยนะครับ นะครับก็จะล็อกล็อกได้นะครับ ล็อกได้เนาะ เวลาถอดก็จะบีบแล้วก็ถอดออกมาง่ายๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ประเด็นใหญ่เลยที่ผมเลือกใช้นะครับเพราะว่ามันจะมันเป็นระบบล็อกอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ไม่หลุดนะครับ อ่าไม่หลุด ปกติอันเดิมที่ผมไปเล่นนี่นะครับผมไปเล่นเนี่ยนะครับแบบตัวล็อก hi-hat แบบเดิมเนี่ย hi-hat แบบเดิมนะครับเล่นไปเวลาตีไปนานๆหรือตีแรงๆเนี่ย จะเกิดปัญหานะครับตัวล็อกข้างล่างเนี่ยมันจะชอบคาย คายนะครับคายบ่อยมากเลยนะครับถ้าไม่อ่านะครับ ก็จะชอบคายก็เลยเป็นปัญหานะครับปัญหาหลักเลยทำให้ผมตัดสินใจลองใช้รุ่นนี้ดูนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือ สิ่งแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีประสบปัญหาเหมือนผมก็ลองซื้อมานะ ลองดูได้นะครับอ่านะครับ เวลาตีกลองถึงจะไม่ต้องกังวลเนาะบางทีกังวลตีไปก็ต้องมากังวลไฮแฮทลิกหลุดอะไรอีก อ่าส่วนที่สองนะครับอุปกรณ์ที่สอง ที่ได้มาวันนี้นี่ตัวนี้เลยนะครับ กุญแจกลองนะครับอ่ากุญแจกลองเขานะครับ อ่า อีเวนนะครับเขาเรียกว่ารุ่นอะไรทอดคีย์ทอดคีย์อะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ นี่ครับราคานะครับเก้าร้อยบาทนะครับ ก็เห็นไปดูอีกเหมือนเดิมนะครับ เห็นเขาลองใช้ดูเออตั้งกองเนี่ยนะครับ เออนะครับเดี๋ยวลองแกะดูก่อน แล้วตั้งกองเนี่ยเวลาตั้งกองมันจะช่วยให้อะไรนะครับ ก็จะ ช่วยให้นะครับ เวลาตั้งกองตั้งหน้ากองตึงหน้ากองให้เร็วขึ้นแน่นอนนะครับ ว่าการตั้งหน้ากองเนี่ยทุกหลักก็จะพยายามทำให้มัน มีความตึงที่เท่าๆกันสม่ำเสมอครับอันนี้ก็เลยอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้ก็คือ
Okay.
ความอะไรนะความตึงนะครับตั้งแต่ละหลักเราก็จะสามารถปรับเลขได้นะครับ ความตึงความหนืด นะครับ ก็เลยจะอยากลองดูนะครับ นะครับ ว่ามันจะใช้ได้ดีไหมอาจจะ ตึงไม่เท่ากันทุกหลักร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงมั้งผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ปกติก็ใช้รุ่นธรรมดานะครับอันละไม่กี่ร้อย ทีนี้เกิดกิเลสนะครับ ก็เลยลองซื้อนะครับอลองสั่งซื้อมาลองใช้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะปรับอย่างนี้แล้วก็ลองขันนะครับ นะครับ ก็เลยอยากจะลองดูนะครับ นะครับ นี่สองอย่าง รวมกันก็รวมกับค่าส่งแล้วก็จะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย มั้ง นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นี่แหละนะครับ เดี๋ยว จะไปลองใช้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง TikTok ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ